เมื่อกี้เจอเมสันกรีนวูดทีเดียว เน่าเลยนะครับ คลิปเป็นอะไรไม่รู้เจออภินิหารของเมสันเข้าไป วัตฟอร์ด ทอมเคลเวอรี่นี้เด็กเก่าแมนยู ตอนนี้ก็ไปฟอร์มดีกับวัตฟอร์ด วูฟ คอนเนอร์โคดี้นะครับ กัปตันทีม ทีมชาติอังกฤษนะครับ อ่ามาแล้วไง เฟมิโน่ สามประสาน ครบจนได้ ถ้า ถ้าจำ ถ้าผมจำไม่ผิดว่า ไอ้ ได้ มาเน่ไปนะ ฮาวิบราน โอ้ นี่ก็โอเคนะครับ ฮาวิบราน เหลือวาร์ดี้กับโดเมื่อไหร่จะมาเนี่ย เบนฟอร์ด วาทาลีจาเนล ใครไม่รู้ แต่ แต่เบนฟอร์ดนี้ ไอตัวเด่นชื่ออะไรนะ อันนั้นก็ไม่มาสักที อีวานโทนี่เนาะ เชลซีลิสเจม เออ เชลซีผมก็รอกองเต้นะ ได้กองเต้ก็ถือว่า โอเค แต่ยังไม่ได้เลย แมนยู มาจนได้ครับ โอ้ ที่นั่งตรงนี้โอเคหน่อย ได้เจดโดจนได้ ขอใบดีๆของเจดโดหน่อยครับ วัตฟอร์ด อิสเมลาซา ตัวนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เก่งแต่กับทีมอื่น แต่เจอแมนยู เก่งตลอด แต่เจอหงนี้ไม่เคยช่วยเลย เบรนท์ฟอร์ด ดาวิดลายา โอ้อันนี้ก็เก่งนะ อันนี้เพิ่งติด ทีมชาติ สเปนไปด้วยนะครับ ขนาดอยู่แค่ทีมเบรนท์ฟอร์ด ดี เค อาร์ ยังไม่ติดเลย คนนี้ติดแล้วเป็นใบ อาร์ ซี ด้วย แมนซิตี้ ฟิลโฟเดน อันนี้ก็ดาวรุ่งแต่ไม่ใช่ใบแรกของเขาแล้วนะครับ แมนยู เจดอนซานโชอีกแล้ว มาอีกแล้ว อาร์เซนอล เอมิล สมิธโล นี่ก็ไม่ใช่ อาร์ ซี นะครับ แต่ฟอร์มดี เอนอก เอ็มเวปู นะครับ อาร์ ซี แม่ผมมาแล้วเดี๋ยวขอบอกเลยหน่อย อัน อันนี้เอามาเปิดที่นี่เพราะว่าไปเปิดที่ ที่ห้องไม่เคยได้ใบดีเลย เลยลองเปิดนี้เผื่อดวงดีบ้าง
อ๋อ
<laughs> ให้แม่เอาใจช่วยให้ได้โดนะครับ เมื่อกี้แม่มาทีเดียวเปิดได้โดเลย
เออ
ได้โรนัลโดเลย
ขอให้ ได้สุดยอดทุกครั้งเลย
<laughs> ครับคนต่อไปนี่กับหัว พาเลตคอนเนอร์กาลาเกอร์คนนี้ก็ดาวรุ่งนะครับเด็กปั้นเชลซี ลีดลุคไอลิงนะครับ ก็เพิ่งยิงได้ด้วยนะครับสัปดาห์ที่แล้วลุคไอลิง เซาท์แฮมป์ตันอดัมอาร์มสตรอง เพิ่งรู้ว่าเป็น อาร์ ซี นะครับคนนี้นึกว่าอยู่มานานแล้ว เวสต์แฮมแอรอนเคสเวล นี่ก็ underrate นะครับคนนี้ฟอร์มดี ดูกูเล่ ปีแอร์เอมิลคนนี้มีชื่อหลายชื่อนะครับฮอยเบียกฮอยแบกฮอยเบิร์ก ไม่รู้ที่ถูกต้องต้องเรียกยังไงนะครับใครรู้ก็เม้นมาบอกหน่อยแล้วกันนะครับ วิลล่าไทรอนมิง ชื่อน่ารักมุงมิงแต่ สไตล์การเล่นโหดนะครับคนนี้ พาเลตวิลเฟรดซาฮา อดีต ลูกเขยมอยใช่ไหมครับคนนี้ <laughs> คาวินฟิลิปเห็นแล้วใจชื้นเลยเมื่อกี้ได้รันต่ำ บาโลกันนะครับ อาร์ ซี เหมือนกัน วันนี้รู้สึก ใบปืนนี่จะโอเคเลย นอริชแคนเวลนะครับสุดหล่อตอนนี้ปล่อยยืมไปที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ทอดแคนเวลเดี๋ยว ขยับนี้หน่อย อินเสิร์ตเรียงเนี่ยเอ้ยขอได้ลายเซ็นเถอะ แบมแบมอีกแล้ว แต่แบมแบมไม่รันเลเซอร์ธรรมดา แมนยูเอ้าเสาอีกแล้วเชียร์ดำโอ้แต่รันต่ำนะเชียร์ดำ แต่เสียตรงมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่เนี่ยเด็ สองทับห้าโอ้ ขายได้เท่าไหร่วะเนี่ย ใครอยากได้เสนอราคามาเลยสองทับห้าเนี่ยเชียร์ดำ สุดยอดกองหน้านักบุญนะครับ เอาเบรกทูแล้วเบรกทรูจะเป็นใคร เดอะไวท์แม็กนิวนะครับเบรกทูเบรกทูยังไม่ได้ตัวดีๆเท่าไหร่เลยนะครับ อ้าวอันนี้ลูกกี้ ออสซอนไอดูอาร์ อีกก็ตัวดังอยู่นะครับ จัดกล้องดีๆก่อน ลาอูจิมิเนสนะครับ ลาอูจิมิเนส อาเมรอนนะครับ ไปที่สอง ลาฮีมสเตอร์ลิง หายไปเลยสเตอร์ลิง มาเที่ยวอีกแล้ว มาเที่ยวสองใบแล้ว เอคองนะครับ ไม่รู้จักแต่เป็น อาร์ ซี นะครับ วีด้า ปรับมุมกล้องหน่อย จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ เหมือนจะวนวนเวียนเวียนอยู่พวกนี้นะครับ ซูมาเล่ วาร์ดี้ยังไม่มาเลย พูลิสิตกัปตันอเมริกานะครับ จอชบาวฮิล ฟันไดอีกแล้ว ดานิเอลโพเดน ไลอันเฟรเซอร์ ทอสซา นี่อะไร ลูคัสลับนะครับ บิเซนเต้กัวต้านะครับ คนนี้ก็ฟอร์มดี underrate ดักลาสลุย เจมส์วอร์ดเพา วลาดิเมียร์คูฟาวนะครับ เห็นหน้าไม่ชัดใครนะ จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ โกมาหนึ่งอังกฤษ แต่เหมือนจะโดน drop แล้วมั้งกับเอเวอร์ตันนะครับ เดี๋ยวขอจัดกล้องอีกที มือผมก็จะงอแล้ว ถ้าจะเกลือแง่เลย คาเวิร์ดเลวิน เดเล่อัลลี่ ได้เกลือมาครบเลยเนี่ย พวกและเอ้ยไม่ใช่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดก็น่าเป็นเกลือด้วย กรีนวูด มาซิยาล เดเล่อัลลี่ มาครบเลย แม็กกิน แบมแบมใบสอง โรแมงเปแล อินเสิร์ตยังเนี่ย ซาก้า ใบเลเซอร์แล้วครับ เวสต์แฮม ฟาเบียนสกี้นะครับ เลเซอร์ไม่รัน แมนซิตี้ โฟเดน โฟเดนก็ ก็ยังไม่รันนะครับ ลิเวอร์พูล ใบอะไรเนี่ย ซาร่า next level ซาร่า next level แพงไหมเนี่ย ซาร่า next level ใบเวสต์แฮมแง่เลยไม่ก็เบอร์ลี่หมดอารมณ์ อันโตนิโอ สกอร์ทีม ยังไม่ได้ใบเจ๋งๆเลย ออกมาให้กี่ซองได้ลุ้นอยู่นะเนี่ย ห้าซองเปิดจนมือหงิกมืองอ ผมเอาการ์ดใส่ในกล่องแป๊บนะครับ ใส่ไม่ได้เว้ย <laughs> เดี๋ยวต้องหาวิธีเรียง ขอตั้งไว้ก่อนแล้วกัน ห้าซองสุดท้าย ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน เก็บเก็บไปก่อน มาใบแรก ชอนรองสตาฟนะครับ ไอ้ก้านยาวนะครับ รูเบนดิอาส มาแล้ว อีวานโทนี่ อาร์ซี กาเบรียลเชซุส เนี่ยเลย เอาไม่ใช่วูฟแฮมตัน เดนดองเกอร์ โจวิลล็อก นิวคาสเซิลมาเยอะเหมือนกันนะครับ เอ็น ดี ดี อาร์เจอร์ เห็นหมดเลย อ่ามาจนได้พี่เต้นะครับกองเต้ นิกโป๊ป เอเตโบ อาร์ซี ลูเบนเนเวส จามาลาเซเลส เอเดสัน ไบอันกิล บุนเดียนะครับเดกาลนอริช แจนเบนเนเล็ก โรดิโกโมเรโน ซาก้านะครับ ไปสอง คูคูเลล่าอีกแล้ว แอรอนอีกแล้ว ตนอีกแล้ว คีรันทินี่อีกแล้ว อันโทนิโออีกแล้ว ไมเคิลคีน ได้ยังเนี่ย โรเซลโซอีกแล้ว แมตตี้แคท อ่ะ มาแล้วอินเสิร์ต วิลล่า อย่าบอกแคทอีกนะ แม็กกิน เลเซอร์แต่ไม่รันนะครับ เบนชิเวล เบนชิเวลก็เลเซอร์แต่ไม่รัน เบนชิเวลก็เลเซอร์แต่ไม่รันนะครับ เบคทูไปละ ทีมอะไรเนี่ย รอบนี้ เอมิลสมิธโล โอเคหน่อย จอร์แดนพิกฟอร์ดเป็น all hand team ต้องรีบและแบตจะหมดแล้ว ตัดข้างหลังบ้างก็ได้ ไม่สองมันอย่างนี้นะ ฟิลโฟเดน ซานโช เคนเซม่า ชื่อเหมือนเบนเซม่าครับ เซมิโด ซาร่า เตเลมัน คานอส ชิเวล แลด โซยุนชู โจลิงตัน เฟอร์ราน บูโน่ หมู เลวิน อัลลี่ แม็กกิน สรุปเบสนี้ ซ้ำเพียบเลยเนี่ย แบมแบม เปเป้ ซอลลี่มาร์ช แกรนเฮนรี่ เคน อิง กว่าจะมีใบใหม่มา โรเบิร์ตซานเชส ริชาริสัน เปิดเลยกัน อินเสิร์ต อัลลี่ เลเซอร์ เพื่อ เกลือเนี่ย ทอสซา สามทับสี่เก้า ใครนะ สกอร์ทีม ไม่ได้ใบดีๆเลย แวร์เนอร์ สกอร์ทีมเป็นใครไม่มีเป็นแวร์เนอร์ The Boy Next Level จบ สามซองสุดท้าย เกลือเรียกพี่เลย เริ่ม เสียอารมณ์แล้ว มาก่อนเลย แบร์นาโด เบร์นาโด วาราน เบคแมน แม็กนิว โรเบิร์ตสัน มักฟอส ฮาแวร์ด เวสต์วูด อลิซอน ฟาบิโอซิลวา แม็กซิเมน กุนโดกัน แม็กควาย คูคูเรล่า แอรอน เอ้า ไอใบนี้ ศึกหันหลังทำไม อย่าบอกว่าลายเซ็นนะ อ๋อ มันหันหลังให้เฉยๆ เออ กูไม่ต้องลุ้นเลย โมเรโน สรุปผมต้องเปิดยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวขอขอไปแอบดูก่อนนะครับ แม่งเกลือแล้วดันนี้ มาจัดใหม่แล้ว ซานเชส ดันใส่มาสลับนี้นะครับนี่ก็ได้ลายเซ็น บุนเดีย ยานเบนเนเล็ก แมตติแคส เมคคาที่กริด โลเซลโซ เปเป้ มาร์ต แกนเฮนรี่ มาติเนลลี่ไม่ละแต่ไม่รันนะใบนี้ เลเซอร์ไม่รันโอเค วันนี้คุ้มแต่มาติเนลลี่นี่แหละ นอกนั้นเกลือ กี่บาทแล้ววะ กองเต้โอ้พี่เต้พี่เต้ก็ดู คุ้มอยู่นะ พี่เต้ หนึ่งทับห้ารันต่ำด้วยพี่เต้ <laughs> ใครเนี่ย ฮูเวอร์ลูกี้ สุดท้ายเบอร์ทานตาวเล่เป็นเบรกทรูนะครับ อีกสอง ที่เปิดยังไงนะตรงนี้นะ โลซา วูด โจต้า คาตันเย่ เจนสัน ยอนเบิร์กกุนมุนสัน ทีเอ มิเนส อาเมลอน ลาฮีม มาเซียลใบสาม อีกกอง ใบเกินเนี่ยมาที่ตูรูหมดเลย วิด้า เคน อิง ซันเชส ริชาริสัน กิล บุนเดีย เบนาเล็ก โมเรโน ซาก้า กูกูเลล่า แอรอน โซนสาม เทนี่สามและสี่แล้วเนี่ย ลูกคัดรับ ทำให้รู้สึกตัวเองจะเกลือจน แทบจะไม่อยากลุ้นแล้ว อืมเคนเซม่า อาซีเลเซอร์สองใบ แต่ไม่ดัง เบรกทูอีก ลิสเจม เบรกทู โอ้โหจอมได้ลูกกี้เลยเนี่ย ชูก้าอะไรมันอืม สองสุดท้าย ลูกตุเกลือแล้ว เกลือชัดๆหมดอารมณ์ครับ ท่าน หมดอารมณ์ จบเกม อืม เปิดเปิดไปให้มันจบเลยเซ็ง โรเบิร์ตสัน ฟอร์ด ฟอร์ด ฮาแวร์ด เวสต์วูด อลิสัน ซิลวา แมง กัน กวาย ตู้ คอลิน อ่ะมาจนได้เฮีย สรุปเป็นตัวที่เขาอยากได้มันเนี่ยโดกับ เฮียวาดี้ตัวได้อย่างระบายเอง <laughs> เอ็มเบโม กัวต้า ลุย เผา คู พิก เลวิน เดเล่ แม็กกิน โรมัน แบมแบม เปเป้ ซอรี่ เฮลลี่ โคตรไม่คุ้มเลยตู่ ทอสซา ซานโชอะไรดู ไม่รันด้วยนะ สกอร์ทีมอีก แล้วก็แซด สุดท้าย โรดี้จบเกมครับ ไม่คุ้มมากๆจบเกมเลยตู